สวัสดีครับผม AK Dragon นะครับจากสโมสร MS ชลบุรีเปสนะครับ ข้อที่1นะครับผมเป็นคนชอบกินเผ็ดมากพริกแบบ 30-40 เม็ดเนี่ยผมก็สามารถกินได้โดยเฉพาะแบบใส่ในส้มตำเงี้ยโอ้โหผมกินได้ เยอะมากแล้วก็ชอบมากๆเลยครับ ข้อที่2นะครับเห็นผมเป็น pro player อย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วอาชีพหลักของผมอ่ะ เป็นช่างภาพนะครับอยู่เพจเมนสแตนนะครับก็เพราะผมส่วนตัวแล้วเรียนจบทางด้านนี้มาเลยก็แบบตั้งแต่เรียนจบมาก็ทำงานเลยครับไม่ได้พักอะไรยาวๆเลยครับ ข้อที่3นะครับผมเป็นคนชอบแบบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปออกทริปมากแบบกางเต็นท์ตามป่าตามแบบทะเลภูเขาอะไรเงี้ยครับชอบไปอยู่แบบอย่างนั้นมากครับโดยเฉพาะที่แบบไม่มีห้องน้ำผมชอบลุยๆนอนกลางดินกินกลางทราย ข้อที่4นะครับสำหรับชื่อผมนะครับ AK Dragon เนี่ยจริงๆแล้วมาจากเกมปังย่านะครับแต่ก่อนเกมปังย่าเนี่ยจะมีด่านที่ชื่อว่าบูดากูลผมก็เลยเอาคำว่าบูดากูลตัดคำว่าบูออกไปแล้วผมก็จากดากูลก็เติม AK เข้าไปตัด O ทิ้งอีกตัวหนึ่งก็เป็น AK Dragon แล้วผมก็เริ่มใช้ ID นี้ตั้งแต่แบบผมเริ่มเล่นเปสที่แบบในระบบออนไลน์เนี่ยแรกๆเลยครับ ข้อที่5นะครับผมชอบไว้ผมยาวมากกว่าผมสั้นนะครับดูก็รู้นะครับนี่ ส่วนตัวแล้วที่ไว้ผมยาวนะครับเพราะว่า ถ้าผมสั้นเดี๋ยวมันไม่เท่ผมยาวเท่กว่าเยอะ และนี่คือ Five Fact About นะครับของผม AK Dragon นะครับยังไงก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับทั้งเพจหลักนะครับ MS ชลบุรีนะครับแล้วก็สำหรับทีมเปนะครับก็จะเป็น MS ชลบุรี eFootball นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการแบบ stream อย่างเงี้ยอยากดู player ของชลบุรีเล่นนะครับก็เข้าไปที่ MS ชลบุรี Station นะครับและสำหรับช่องทาง YouTube นะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับก็คือ MS ชลบุรีนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับสนุกแน่ครับทุกคน